สวัสดีครับ ผมกรานายพระเครื่อง วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เมื่อ3วันก่อนที่ผมได้เจอมานะครับ มีคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งโทรมาหาผม บอกว่าน้องรับเช่าพระเครื่องสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำไหมพี่มีสมเด็จองค์ปฐมอยู่องค์หนึ่ง ผมก็บอกรับครับ ก็ได้พูดคุยกันคร่าวๆ คุณพี่ก็ถามว่าผมรับอยู่เท่าไหร่ ผมก็เลยบอกว่าคุณพี่รบกวนส่งภาพมาได้ไหม ผมได้ตีราคาคร่าวๆให้ได้ คุณพี่ก็ส่งภาพไม่เป็น ก็อย่างว่าบางทีอาจจะไม่ได้ชำนาญ ก็เลยพูดคุยกันไปสักแป๊บหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจ คุณพี่รอผมที่นั่นแหละเดี๋ยวผมวิ่งไปดูเองครับ พออีกวันหนึ่งผมวิ่งไปดูปุ๊บก็ได้พูดคุยกันระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ฟังเรื่องราวจากที่คุณพี่เขาเจอมาเนี่ยหลายอย่าง ผมก็ค่อนข้างเห็นใจอะไรที่ผมพอช่วยได้ผมก็อยากจะช่วย ผมก็ได้ตกลงราคาคุณพี่เขาซึ่งผมก็บอกเขาเลยว่าราคาตอนนี้ผมเช่าผมให้คุณพี่เต็มที่จริงๆ หลังจากที่คุณพี่เขาได้รับเงินผมไป ผมก็รู้สึกดีใจนะ ได้เห็นรอยยิ้มของคุณพี่เขาอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้คุณพี่เขาโทรมาหาผมบอกว่าน้องพี่มีวัตถุมงคลอยากจะมอบให้มาเอาได้ไหม แล้วจังหวะบังเอิญพอดีที่ผมก็อยากจะไปบอกคุณพี่เขาว่าสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยมีคนบูชาต่อแล้วนะอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะเป็นการเซอร์ไพรส์คุณพี่เขาอีกทีหนึ่งโดยที่เรายังไม่ได้บอกเขาก่อนนะครับ ฝากทุกคนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันว่าคุณพี่เขาจะมีความรู้สึกยังไงนะ เมื่ออยู่ดีๆเซียนพระจะนำเงินไปเพิ่มให้อีก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ และเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่ JJ Mall แล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปหาคุณพี่พร้อมๆกันดีกว่าครับไป สวัสดีครับ
ที่ให้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเป็นห่วงว่าหนูเนี่ยขับรถขับลาแล้วก็เจอคนมากมายแต่พุทธคุณของระฆังอันเนี้ยหลวงปู่เที่ยงเนี่ยแม้กระทั่งเด็กวัดเองอะยังไม่ขายเลย
ครับ
ยังไม่ขายเลย แต่อันเนี้ยให้ด้วยที่ว่าหนูดีกับพี่ที่ว่าให้พี่ได้หมดทุกตรงนี้ไป แล้วก็ได้จ่ายค่าส่วนกลางค่าอะไรไปเนี่ยก็นึกถึงความดี อันนี้ให้หนูเนี่ยเพราะความดีที่หนูเป็นคนที่ตรงแล้วก็ณเวลาเนี้ยพี่กลับไปบ้านพี่ก็คิดนะถ้าวันเนี้ยพี่ไม่ได้น้องมาช่วย พี่ก็ต้อง ไม่รู้จะทำยังไงอย่างน้อยโดนตัดไฟแล้ว โดนตัดไฟแน่นอน เพราะว่าส่วนกลางเราติดไป2 เดือนแล้ว พี่ยังนึกอยู่กลับไปบ้านวันนั้นนอนพี่ยังมีบุญนะอย่างตอนนั้นเรามีตังค์นะเราก็คิดว่าของของหลวงพ่อมีคุณค่า พี่ก็เลยเช่าเอาไว้ แต่ณวันเนี้ยพี่เอามาเนี่ยเอามาใช้จ่ายเพราะว่าเสียดายของไหมเสียดาย แต่เป็นของของพี่เนี่ยพี่พูดได้เลยว่าของแท้ แล้วพี่ก็มั่นใจว่าดูคนไม่ผิดอ่ะมานั่งนึกกลับไปบ้านอีกทียังคิดว่า เด็กคนนี้มาเก็บสมบัติหลวงพ่อไปให้กับคนที่เขาไม่มีโอกาสณเวลานั้นนะเขายังไม่เข้าไม่ถึง อันนี้พูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ที่หนูเช่าไปเนี่ยทำไมผมไม่เช่าพระองค์อื่นครับพี่ ผมเช่าแต่ของหลวงพ่อแต่พี่ก็ไม่ได้หยุดแค่เวลาพูดพี่ไม่ได้หยุดกับแค่ตรงนี้ตรงหนูนะพี่กลับไปบ้านอาบน้ำจะไหว้พระ พี่ก็คิดว่า หรือว่าเทวดาหรือพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทำให้เด็กคนนี้ต้องมาเก็บสมบัติของพ่อเนี่ยเอาไว้ให้กับคนที่เขารู้คุณค่าแล้วก็ต้องรู้จักคุณของพระองค์นี้จริงๆพี่ก็ ดีใจอยู่ในใจว่านั่นน้องเป็นคนดีเพราะปกติพี่ส่วนหนึ่งอ่ะพี่ก็เป็นคนมีเซนส์พอสมควรแต่พอเห็นในรูปปุ๊บเนี่ยที่บอกว่าพระคำข้าวลุงคุณลุงครับคุณลุงพระคำข้าวคุณลุงปล่อยเท่าไหร่ครับลุงเอา 7,000 ผมให้ 7,500 จริงเหรอ เราก็มองจ้องดูเอ๊ะไลฟ์สดจริงหรือเปล่านะแล้วพอเนี่ยให้จริงปุ๊บเฮ้ยเด็กคนนี้มันใช้ได้เว้ยมันให้ปกติไม่มีใครกระบ้าให้ขนาดนี้ไม่มีใครกระบ้าให้ขนาดนี้ นี่ผมให้ลุงจริงๆว่าผมสงสารลุงให้ด้วยความเมตตาผมให้ลุงเราทำแล้วมีคุณธรรมที่เห็นว่าเขาลำบากแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปกดขี่ว่านี่ลำบากเอานั่นนี่มายังไงก็ต้องใช้เงินอันนี้เป็นความดีของหนูแล้วก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมอบให้เนี่ยอันเนี้ยหนูเอาไปเลี่ยมได้เลยเนี่ย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ พี่ลืมเอาหนังสือที่หลวงพ่อท่านลงไว้เลยว่ารุ่นปี36นี่ตรงนี้เป็นอย่างนี้มีพี่มีหนังสือด้วยนะรุ่นนี้
อ๋อ
มีอยู่ในหนังสือด้วยนะ
ครับ ต่อไปวัดท่าซุงตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าเลยใช่ไหมครับที่เล่าให้ผมฟัง
ใช่ค่ะหนึ่งกว่าใช่ใช่หนึ่งกว่าหลวงพ่อยังอยู่กุฏิชายน้ำแล้วก็บ้านกุฏิ เป็นลานไม้แล้วก็ขึ้นไปแล้วพี่ก็นั่งอยู่ข้างล่างผู้ใหญ่เขาก็ขึ้นคุยกันนะเราเด็กอายุ15เขาก็ไม่ขึ้นไปเพราะว่ากุฏิข้างบนก็ขึ้นไปแค่5-6 คนก็เต็มกุฏิแหละเราเป็นเด็กก็ให้เราอยู่ข้างล่าง
วันนี้ที่ผมมาครับอย่างสมเด็จองค์ปฐมก็มีคนไปบูชาต่อแล้วในเมื่อวาน ซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ผมก็ยังงงอยู่มันจะบังเอิญขนาดนี้เลยเหรอ ผมก็มองว่ากำไรที่ผมได้มาบวกลบค่าน้ำมันค่าทางด่วนผมก็ยังโอเคหักเงินไปทำบุญส่วนหนึ่งด้วยผมก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมอยากนำมามอบให้คุณพี่ ผมเป็นกำลังใจให้คุณพี่ดีกว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มันอาจจะไม่ได้เยอะมากผมเต็มใจนำให้คุณพี่จริงๆครับ
ขอบคุณมาก
อาจจะไม่ได้มากหรือน้อยในสายตาใครแต่ผมเต็มใจอยากมาให้อยากมาช่วยคุณพี่เพราะว่าสถานการณ์โควิดทุกคนลำบากหมดตัวผมเองผมก็ลำบากแต่อะไรที่ผมพอช่วยได้ผมก็อยากช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพี่แล้วก็ทุกๆคนที่เจอสถานการณ์ตอนนี้ครับคุณพี่อันนี้
มีน้ำใจค่ะ ขอบคุณมากก็ขอให้หนูโชคดีค่ะ
ผมตั้งใจมอบให้จริงๆครับ
ขอบคุณมาก ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะ
ครับ
ขอบุญกุศลที่ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงวันนี้เช้านี้ได้สวดมนต์ ขอบุญกุศลนี้จิตอธิษฐานขอบุญกุศลนี้ น้อมนำให้หนูเจอของหลวงพ่อ พระคำข้าวก็ดีพระชันหมากหรือสมบัติของพ่อทุกชิ้น ขอให้คนเอานำมาให้ เพื่อ ให้หนู ได้นำสมบัติหลวงพ่อเก็บสะสมให้คนที่มีบารมีต่อด้วยเถิดและขอให้หนูมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ขอบคุณนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้ะ ไม่เคยคิดนะไม่เคยคิดว่าจะเอาของมาเพราะว่าเรารู้ว่าคุณ คุณละ เขาเรียกว่าพุทธคุณหลวงพ่อยังไงแล้วไม่มีใครที่จะหามาทำได้อีกแล้วอันนี้คนที่ได้ไปเนี่ยจากที่หนูเล่าเช่าไปปุ๊บเนี่ยนะมันเก็บไว้เนี่ยหาคุณค่าไม่ได้แล้วต่อไปเนี่ยอย่างผ้าคำข้าวหรือสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยท่านเป็นพระที่เมตตาสูงคนที่เอาไปเนี่ยเขาต้องมีบุญต่อพระหลวงพ่อถึงจะได้เช่าไปไม่นั้นถ้าเขาไม่รู้ว่าพระยังไงมายังไงไม่มีใครเช่าหรอกไม่มีใครเช่าหรอก
ผมเข้าใจว่าคุณพี่รักพระองค์นี้มาก
รัก
ผมเข้าใจมากเลยครับ
ไม่นั่นเลยได้มาปุ๊บเนี่ย ดีใจมากแล้วแม่ท่านปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งที่วัดท่าซุงบวชทีหนึ่งอ่ะ พี่จะพกไปอวด ไว้ว่าเนี่ยดูที่เรามีบุญนะเราได้สมเด็จองค์ปฐมบางคนอยากจะได้ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้ในความรู้สึกเราก็ดีใจนะโหเรามีบุญนะเนี่ยได้สมเด็จท่านมานะอะไรท่านเมตตานี่แหละก็ถือว่ามีบุญ
ครับแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าใครอยู่แถวแถว JJ Mall จะมาอุดหนุนสังฆทานเนี่ยที่ร้านมีขายสังฆทานประเภทยังไงบ้างครับเชิญแนะนำ
สังฆทานก็จะมีหลายอย่างค่ะก็จะมีสังฆทานตัดกรรมมีสังฆทานถุงทอง แล้วสังฆทาน
ครับ
อันนี้อยู่เย็นเป็นสุขสังฆทานมีหลายอย่างอะค่ะหรือไม่นั้นถ้าจะมาซื้อสังฆทานสั่งล่วงหน้าเราก็ส่งให้ได้นะคะแล้วก็สังฆทานที่นี่จะการันตีกันที่ว่าเราไม่เอาของซีซัวทำอะค่ะ
ครับ
คือของต้องใช้ได้จริงผ้าต้องใช้ได้ขายของอย่างเงี้ยเราก็กลัวเรื่องบาปเรื่องกรรมเราก็ต้องเน้นเรื่องนี้ด้วยมันไม่คุ้มกับการที่ว่า
คือไม่ใช่เอาของเก่ามาใส่ใหม่
ไม่ค่ะเพราะว่ากลัวไม่คุ้มกับการที่ได้บาปเราทำอย่างนี้เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยถ้าเราเอาของดีๆให้พระบุญกุศลกลับมาก็ต้องอานิสงส์ก็ต้องกลับมาหาเราส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยไม่เอาของที่ไม่ดีที่พระใช้ไม่ได้สังฆทานเริ่มต้นก็ตั้งแต่199
ครับ
299 300แล้วแต่ของที่ใส่นะคะของที่ใส่
ซึ่งถามว่าราคาก็ไม่ได้แพงเลยเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ
ไม่แพงมากค่ะ เข้าถึงเพราะว่าอย่างเนี้ยเราก็จะสมมติอันเนี้ยน้ำที่เซเว่นขาย15บาทแต่เราไปซื้อที่แมคโครมาใส่เราจะได้กำไรตรงที่จากที่ซื้อแมคโครมาแต่เราก็บวกอันเนี้ยน้ำ15บาทนะ นม11บาทอันเนี้ยเราก็จะบวกตามราคาที่ขายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
จะไม่กำไรมากจะกำไรจากการที่เราไปซื้อที่แมคโครมาแล้วก็เอามาผลิตเอามา
แต่ต้องมานั่งแพ็คเองมาทำอะไรอย่างนี้
แพ็คเองแล้วก็เราก็มั่นใจว่าของนี่มันใช้ได้แน่ๆค่ะ
ครับแล้วนอกจากสังฆทานแล้วมีอย่างอื่นครบวงจรเลยไหมครับ
ครบวงจรเลยค่ะก็จะมีผ้าไตรจีวรอักษะชุดนาคแล้วก็ชุดยาสายสิญจน์แล้วก็ชุดที่เวลาพระทำงานนะคะพระทำงานบางทีไม่สะดวกก็จะใส่เสื้อยืดก็จะมีเสื้อยืดพระใส่ทำงาน
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็รับจากสังฆทาน
ธูปเทียนมีครบเลยนะครับพานอีก
ธูปเทียนมีโพนอันนี้พานค่ะพานแล้วแต่บางคนก็เอาไปทำบายศรีจัดผลไม้จัดอันนี้แล้วก็ไหว้พระศาลต้องใช้ม้าช้างม้ากลัวไฟแล้วก็จะมีสาวสีสาวใช้นางละครอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะเราก็จะมีอย่างเงี้ยก็จะมีหมดเลย
อืม
เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเจเวก เจเวกก็คือหมายความว่าของพวกบริวารข้าทาสบริวารของตากับยายนี่แหละค่ะ
ครับ ซึ่ง ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาอุดหนุนร้านสังฆทานร้านนี้ก็สามารถติดต่อยังไงได้บ้าง
มาที่เจเจมอนะคะ ชั้น G ห้อง 268 นะคะ ร้านสุประโชคค่ะ เบอร์โทร 064-206-3098 ค่ะ
ร้านนี้อยู่ซอย 8 ซอย
ซอย 8 ค่ะ
8 นะครับ ก็ใครที่ติดตามคลิปนี้อยากมาอุดหนุนสังฆทานกันนะครับ บอกได้เลยว่าสดใหม่ทุกอย่างแน่นอน
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งธูปค่ะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย ฟันจะไม่เยอะถ้าฟันไม่เยอะเวลาจะจุดปุ๊บเนี่ยเพดานฝ้าเราจะไม่ดำ แล้วก็หมดเร็ว
อ๋อ
แล้วก็ขี้ธูปน้อย แล้วก็ตัวนี้เพิ่งจะอันนี้เป็นของสินค้าเราเองเรามาจุเองนะคะอันนี้ทำด้วยฟานข้าวโพด
อ๋อ
ฟันจะน้อยแล้วก็ ดีกับสุขภาพด้วยอันนี้เราสั่งทำมาแล้วเราผลิตเองธูปกระปุกเล็กอันนี้65 บาทค่ะ อันนี้ไร้ฟัน
ครับคือนี่
เราก็เลย
เป็นของคุณพี่ทำเอง
ใช่เราก็เลยค้นคิดว่าเอ๊ะโรงงานไหนเราต้องคุยกับเขานะว่าต้องการธูปอย่างนี้นะแล้วเรามาทำเนี่ยลูกค้าใช้แล้วเนี่ย1ดีกับสุขภาพ2ขี้ธูปไม่เยอะแล้วมันเป็นละอองอย่างเงี้ยว่าจุดทุกวันเราจะรู้อะค่ะ
เอางี้นะใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ง่ายๆเลยแคปภาพผมตรงนี้นะครับ แล้วมายืนยันกับคุณพี่เขา มาอุดหนุนสังฆทานชุดไหนก็ได้รับฟรีเลยเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินส่วนนี้ให้คุณพี่ไว้ให้คุณพี่ดูนะว่าใครแคปมาเป็นภาพผมงี้นะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เรื่องเงินให้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอฝากร้านคุณพี่ไว้ด้วยนะครับพี่ JJ มซอย
เจมอ
8 แล้วก็ช่องทางติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็อยากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่เจอสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้าขายหรือการดำรงชีวิตทุกคนก็ลำบากผมก็ลำบากแต่ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมกับคุณพี่เดี๋ยวต้องขอลากันไปเท่านี้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอให้โชคดีนะคะขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ
สวัสดีครับ